ตอนนี้น้องเอวาต้องเจออะไรแน่เลย ไปน้องเอวาไป น้องเอวาร้องไห้ไปเจออะไรลูก ไปเลยไปเลยไป นี่นะนี่เดี๋ยวเราต้องอธิบายให้คนดูฟังก่อนว่าเรา
อันนี้คือแอปเอาไว้ตรวจผีถ้า
ใช่
มันดังแสดงว่าผีอยู่ตรงนั้นไม่ถ้ามันอยู่ตรงสีแดงอ่ะมันจะมา
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ใช่มันจะมีจุดด้วยมันจะมีติ๊บ
อันนี้คืออะไรไอวาอธิบายหน่อยลูก มาแสงนี่ลูก คนจะไม่เห็นนะ ตอนนี้มีคนดูเราเป็นพันนะ เราต้องให้เขาอธิบายให้เขาฟัง
มาอธิบายให้ฟัง
อันนี้ แค่
คืออะไร
มันเป็น แบบไว้จับสัญญาณผี
เครื่อง
เป็นแอปใช่ไหม
แบบ ใช่ใช่ถ้ามันอยู่ตรงสีแดงแสดงว่าเห็นผี
โอเคนะ
ไม่แสดงว่ามีผี
ใช่ แล้วเราก็ต้องเตรียมใส่เกียร์ห้าขี่ฮอนด้า
ไม่
เราวิ่งวิ่ง
ใช่เราต้องเตรียมไม่ใช่ลูกต้องใส่เกียร์หมาลูกต้องใส่เกียร์หมาวิ่ง
ใครจะเป็นคนถือ อุปกรณ์นี้ แอมไหม
พี่แอม
ใครจะถือ
สด
ไอแอมให้น้องแอมเป็นคนถือนะครับผมไป
พี่
เรา
แนะนำตัวอย่างเดียวเปิด
เนี่ยแนะนำตัวใคร
ผมชื่อถูได้ก็
เอ็น ชื่ออะไรชื่ออะไร
ครอบครัวออ่าง
ชื่ออะไร
ชื่อถือเดโต
โอม
โอม
โอมเอวา
ถือเดโต
เอวาอุ่น
ไออุ่น
ไออุ่นแอม
แอมโอ้โหเรามากับครอบครัวอ่างนะ
ลุงโต้เป็นคนพากย์เสียงนะคะ
ได้ครับได้ครับ ตอนนี้เราก็เดินมานะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 3นะเพื่อนๆทุกคน
ตีสามเยอะบอกใครนะ
ตี 3นะ ซึ่งณที่แห่งนี้นะณที่แห่งนี้มันมีเรื่องเล่านะ
อย่าค่ะ
ไม่เดี๋ยวหนูเล่าเอง
คือ
อย่า
มันมีเรื่องเล่าเอวา
หนูรู้
นี่คือต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยจะมีคนผูกคอตายอยู่ เข้าใจป่ะ
จับมือ
เดี๋ยว โอ้ยไม่จับไม่ต้อง ไม่เอาเราจะไม่จับกันเราจะไม่จับกัน
เราจะต้องจับกัน
ไอ้ น้องแอมเปิดเสียงมันจะมีติ๊ดติ๊ดติ๊ด มีเสียงไหมเฮ้ยน้องเปิด
ว้าว
ตอนนี้เครื่องเราได้ทำงานแล้วนะทุกคน
ว้าว
คือเราต้องไปที่สนามเด็กเล่น ที่มีเรื่องเล่า
ต้อง
เกี่ยวกับต้นไม้ต้นนี้ เอวาต้องไม่จับนะเอวาเราต้อง โอมห้ามจับห้ามจับเราห้ามจับถ้าจับเราต้องกลับนะ
โอ้ลุงต้องหนู
เราห้ามจับเราจะต้องทำกิจกรรม
ถ้าเจอผีหนูจะ
ตอนนี้เราเดินเข้ามาในที่ต้นไม้นี้
เจอ จิ้งจก
นี่น้องแอมมานี่
หนูชอบ
เราต้องไปทางนี้เราต้องเดินตามทางนะ ไอโอม เดี๋ยว
ไม่มันเอาโทรศัพท์พี่แอมมาเปิดแฟลช
น้องแอมถือไหม น้อง
แต่เปิดแฟลช
ไม่ถือแล้ว
ถือโอมถือไหมเอาถือ ตอนนี้เราได้เดินมาที่สนามเด็กเล่นนี้นะ
โล่งขึ้นหน่อย
แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่
ต้องอยู่นี่
น้องแอมถ่าย
ลุงต้องอยู่นี่
แฟลชขึ้นไปต้นไม้หน่อย มีเรื่องเล่าที่แบบว่า
มีกล้องวงจรปิด
มีเรื่องเล่านะ เหมือนแบบมีอะไรอยู่ที่นี่นะ
โอ้โห
ผูกคอตายอยู่อ่ะ ใช่ใช่ใช่จริงๆตอนก่อสร้างไง ทีนี้เดี๋ยวเราทำกิจกรรมนะเราต้องเดินขึ้นไปวนรอบต้นไม้กัน สองรอบก่อน มา เราต้องเดินวนต้นไม้สองรอบ
แต่บอกไม่กลัวไง
ไปทุกคนถ้าเราเสียงดังแล้วอ่ะ เราจะไม่ผ่านภารกิจนี้นะทุกคน ตอนนี้ก็ มีคนส่องไฟนะส่องไฟเพราะมันมืดมากทุกคนมันมืดมากทุกคนจริงๆขึ้นมาทุกคนขึ้นบันไดขึ้นมา
ตอนเล่นเราเล่นได้ตอนมาต้องมาได้
ตอนนี้เรา
อ้าวขวดน้ำ
เดินขึ้นบันไดขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดแล้วก็ เราต้องวนต้นไม้ สองรอบเพื่อทำภารกิจนี้ให้สำเร็จ
ภารกิจ
เฮ้ยเราเจออะไร
ขวดน้ำพี่โคฟิลเริ่มไว้หนูจำได้
ขวดน้ำมันมีขวดน้ำได้ไงที่นี่ไม่มีคนมา3 ปีแล้วนะ
โอ้ ยเดียวไม่ใช่
นี่
รู้อันนี้
เฮ้ยทุกคนส่องไฟไปที่ขวดน้ำมันมีคนมาที่นี่3 ปีนะมีขวดน้ำได้ยังไง
ขวดน้ำแรง เอว
ไม่มี
เฮ้ยแสดงว่าต้องมีคน
า
เบาๆนะเบาๆเดี๋ยว เจ้าของที่เขาจะไล่เรานะ เพราะเรามาเราไม่ได้ขออนุญาตไง มีขวดน้ำได้ไงแสดงว่าเราต้องระวังคนนะ
สองรอบไม่ใช่หรอ
โอ้ยมา
สองรอบไม่ใช่หรอ
เอาสองรอบเหรอ รอบเดียวพอละ
ภารกิจไม่สำเร็จเลย
ภารกิจต่อไปก็คือให้เอวาโอมนั่งชิงช้าแกว่ง 3 รอบ
ไม่เอา ลุงต้องไม่เอา
เราต้องทำ
ไม่เอา
คนดูเราอยู่ลูก
ไม่เอา
คนดู
โอมนั่งละโอมนั่งละเฮ้ยส่องไฟหน่อยส่องไฟ
เหรอ
เดี๋ยวพึ่งหนึ่ง สอง สามโอมทำสำเร็จครับ เอวาไปเอวาเร็ว
โอ้ยลุงต้อง
เอวาต้องทำลูก
พอจับมือคนหนึ่งได้ไหม
อยู่ตรงอยู่ข้างอ่ะไป ครับตอนนี้เอวา
หนูก็นั่ง
ขึ้นไอ้นี่เหรอตอนนี้เอวาอุ้ย เสียงนี่มันรัวมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เอวาได้นั่งชิงช้าแล้วนะครับผม
โอ้ยนั่ง
เอวานั่งชิงช้าแล้ว
ไม่ขึ้นเลยดิ
โอเคนะหนึ่ง
สอง
ยังเลยนับไวเกินแกว่งโอม
โอ้
แกว่งชิงช้าให้เอวาหน่อยลูก
ครบแล้วครบแล้ว ครบแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
เราไม่ผ่านภารกิจนี้เราไม่ผ่านภารกิจนี้
ไม่ไม่ ไม่
เอวาไม่ผ่านนะ
เอวาเสียงเบาๆลูก เอวานั่งอีกทีหนึ่งลูก
ลุงก็ต้องมาอยู่ใกล้ๆทางด้านนี้
โอเค ได้ ตอนนี้เอวา
โอ้มาแกะให้เลยนะมึง
ให้ทีมงานเรามาอยู่ใกล้ๆนะเพราะเอวาไม่กล้า เอา เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
รัวแรงรัวแรงมากเลยตอนนี้
เอามาแกว่งอีนี่
โอมแกว่งเร็วเองโอมแกว่ง1 2 3
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยไม่นับข้างหลัง
1 2 3โอ้โห
เฮ้ย โอ้ ยรวมแล้วครบแล้ว
เอวาได้ทำ เอวาเบาๆลูก
ไก่นี่ยังอยู่
เอวาได้ทำภารกิจสำเร็จแล้วครับตอนนี้เราต้องเดินไปต่อนะต่อ
เอา
ตอนนี้ เฮ้ย เราเจอชิงช้าทุกคน
สิ่งช้า
ใช่ชิงช้าป่ะเป็นไม้กระดกอ่ะเอวาภารกิจของเราก็คือเอวาต้องนั่งเล่นกับโอมอ่ะ2 คน
ไม่ใช่ ไม่มันเหมือน
3 ครั้งคนละฝั่ง
ไม่
เร็ว
มันก็อยู่ใกล้ๆนะ
ใช่ได้เดี๋ยวลุงต้องอยู่ใกล้ๆครับ
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ตอนนี้ไม่มีอะไรตอนนี้คือสัญญาเราปกติเลย
ตรงนี้
โอมลงให้น้องนั่งหน่อยลูก
อีคิวสอง
มันมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวขอไฟช่างภาพครับขอไฟหน่อยฮะ
หนึ่งสอง
ตอนนี้ตี 3ครับเรามาเล่นของอะไรกันเนี่ย
ห้าอุ้ยห้า
โอเคครับเราทำภารกิจสำเร็จตอนนี้เราไปไหนกันต่อ คือเราเดินมาที่สนามเด็กเล่นล้าง3 ปีนะที่เนี่ย3 ปีนะ ไม่มีใครมาเล่นนะลูก โอเคตอนนี้สัญญาณเราก็ เฮ้ยเริ่มรัวมากเลย
ต้องสไลเดอร์ใช่ไหม
ต้องสไลเดอร์คนละ1 ครั้งนะลูก
โอเคอันนี้หนูโอเค
ทุกคน เลย ตอนนี้ ไปแล้วครับน้องโอมไปแล้ว1เอวาตามไหมฮะ น้องอุ่นโอ้โหน้องอุ่น ก็ไม่มีอะไรไปเอาไปต่อไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
อุ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้ มีรถผ่านมาได้ไงอ่ะเพราะว่าที่นี่ล้างมากเลยนะทุกคน
ล้าง
ทำไมถึง
ทุกคนเราเจออะไรไม่รู้ เล่นอันนี้ต่อไหม
อะไรวะ มึงลืมแปล มึงมาขอแมสดินะ กูแล้วนะ โอเคได้เดี๋ยวตามไป
นี่ต่อไป
ที่นี่ไม่มีใครมา3 ปีแล้วมีคนมาทวงแมสนะเพื่อนๆ เฮ้ยตอนนี้เราจะไปนี่เว้ยเราจะไปที่นี่ทุกคน
ดู
เฮ้ย ทำไม
เมื่อกี้หนูขึ้นไป
โอ้โหอ๋อ จริงๆเราคิดว่ามันมีอะไรนะแต่ว่าน้องเอวาขึ้นไปไง โอเคก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
เมื่อกี้หนูขึ้นไปแล้วหนูลงมามันก็ ลูกต้องเมื่อกี้หนูขึ้นไปแล้วหนูก็จับ
เราจะไปสนามบาส
เดี๋ยวหนูอ่ะขึ้นไปใช่ไหมแล้วหนูก็จับไว้ให้มันอยู่แล้วทำไมมันโยกอ่ะ
คือเราจะไปสนามบาส ที่มีเรื่องเล่าว่า
ว่า
คนมาฆ่าที่นี่ไง
คนกิจต้องโยนบาสให้ลงเหรอ
เขา ตอนนี้เราไม่ได้เอาบาสมาไง
มีบาสอยู่
ไว้อยู่ตรงนี้
เรามีภารกิจนะทุกคนเฮ้ยส่องไฟหน่อย เอาส่องให้
มีภารกิจว่า
น้องเอวาเราต้องโยนบาสนะให้ลงห่วงนะทุกคนนะ
หนูลงหนูโยนไม่ลง
หนูก็โยนไม่ลง
ไม่โยนไม่ลงก็เราก็ต้องทำให้ได้นะลูก
โอเคแต่หนูขอดอกบาสได้ไหม
เพราะที่เนี่ยมันมีคนที่มาฆ่ากันที่เนี่ยเยอะมาก ตามประวัตินะโอเคแต่เราไม่บอกนะว่าที่นี่ที่ไหนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาบาสมา
หมู่บ้านเบอร์นิโอ
โอ๊ยจะบอกเขาทำไม
โอ้โห
เดินไปกับแกงวะ
มันมีบาสจริงเหรอ
นี่สองลูก
โอเคตอนนี้เราเจอลูกบาสเฉยเลยครับทุกคน คือ 3 ปีแล้ว
เอวามาลูกเดียว
คือ
หนูคนแรก
3 ปีแล้วเรามีลูกบาสได้ไงอ่ะ เข้าใจปะ
นานาเขามาเล่น
ทุกคนเรางงมากเลยอ่ะเฮ้ย
นานาเขามาเล่น
มันรัว โอเคปกติแล้ว
หนูขอดอกมาได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ขอดอกได้ไหมไม่โยนได้ไหม
ได้ครับได้ครับ ตอนนี้น้องเอวาครับจะขอเดาะบาสนะโอเค
เดี๋ยว
อ่ะ พอเอวาโยนให้ลงห่วงลูก ทีละคน เดี๋ยวเอวาเริ่มยังเอวาเริ่มยังเอวาเริ่มยังลูก
โยนไม่ลง เริ่มเลยไอ้
เริ่มเลยเหรอโอเค ตอนนี้เราโยนกันตอนตี 3นะทุกคนเอวาโยนอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ นู่นติดกำแพงครับ
มาเดี๋ยวแก้ให้เอวาก่อน
ตอนนี้น้องโอมเดี๋ยวก่อนพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหมครับ
โอมเดี๋ยวแก้ให้เอวาก่อนไม่งั้นเอวาจะไม่
พร้อมไหมพูดพร้อมก่อน
ออก
โอเค
เอวาไม่หลุดออกจากคำสาป
ตอนนี้น้องงุ่นเดี๋ยว
เย้
โอ้โหน้องงุ่นโชดลงได้ไงก็ไม่รู้ครับตอนนี้น้องงุ่นกลัวไหมน้องงุ่
เพ่อุ่นเป็นนักบาสระดับชาติ
นกลัวไหมครับกลัวไหมครับ
เพ่อุ่นเป็นนัก
น้องงุ่นกลัวมากเลยน้องงุ่นกลัวที่สุดละ
มานี่เพ่อุ่นเป็นนักบาสระดับชาติ
โอ้โหน้องงุ่นเป็นนักบาสน้องงุ่นชุดลงไปนะทุกคน เราไม่เห็นบาสเลยมันมืดไปหมดเลยอ่ะ อ่ะตอนนี้ น้อง
มีแมวดำด้วย
เฮ้ยเอา ถือโทรศัพท์ให้
แมวดำ
น้องแอมหน่อยครับ
ใช่เหรอ
ไม่ดำสีทองเลยครับ
เดี๋ยวหนูถือให้
นี่เราถือให้เอวาเดี๋ยวโทรศัพท์พี่แอมอยู่
ถือโทรศัพท์ให้น้องแอมก่อนถ่าย
ต้องถ่ายไปตรงนู้นจะได้ดู
ไปฉายที่
ว่ามันลงหรือเปล่า
โอเคน้องแอมจะช้าเราจะมองไม่เห็นมากเลยนะมันมืดมากทุกคน โอ้โหน้องแอมชุดยังไงก็ไม่รู้ครับ
มานี่เดี๋ยวชูให้
ลุงต้องลุงต้อง
ล งท่อไปแล้ว
ลุงต้อง
ครับ
อันนั้นน่ะตรงนั้นสมัยแต่ก่อนมันเป็นคลองใช่ป่ะแล้วมันจะมีศพลอยมาใช่ป่ะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องเลย ลงนะน้องแอมชุดครั้งที่สองคือลงนะตอนนี้เราไม่มีไฟเลยจริงๆเพื่อนๆก็อาจจะไม่เห็นตอนชุดลงนะ เขาอาจจะโกหกเราก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเราไม่เห็นเลย
ต่อไปเราจะไปท้ายหมู่บ้านนะ ท้ายหมู่บ้านน่ากลัวนะ
เดี๋ยวเราออกจากที่เราสรุปว่าที่นี่มันน่ากลัวจริงไหมโอ้โหน้องอุ่นชุดลงไปอีกแล้วเพื่อนๆแต่เรามองไม่เห็นจริง
บอกแล้วว่าพี่ไออุ่นเป็นนักบาสระดับชาติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ย โอเคเราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วเพราะว่ามันตี 4แล้วเพื่อนๆทุกคน
เอาบาร์ไปเก็บที่เดิม
ตี 4
ตี 5ก็เช้าแล้ว
ไม่กลัว
เฮ้ย
เอางี้เดี๋ยวเราจะทิ้งโอมาที่นี่
มันเช้าตั้งแต่ตี 3แล้วครับ เฮ้ย
โอเคเราต้องออกจากที่นี่แล้วก็เลยเราจะไปสรุปว่า
อันนี้4 ทุ่มครับ
ที่นี่มันเป็นยังไงนะ แล้วก็
แล้วหนูจะไปเล่าประวัติ
ใครได้เจอสัมผัสอะไร แบบแปลกๆบ้าง
เดี๋ยวหนูอ่ะจะไปเล่าประวัติที่นี้ให้ฟัง
โอเคครับโอ้โหน้องเอวาเจออะไรแน่นอนเลยตอนนี้ไป
ไม่เจอหนูก็เห็นชาวบ้านบอก
เอาทุกคน ตอนนี้ ไม่ตอนนี้ทุกคนต้องทำสิ่งนี้นะทุกคนเรา เราปึ๊บ เรา ต้องทำอย่างนี้ให้ได้ทุกคนมันเป็นภารกิจสุดท้ายของเรา
ไม่ได้นะลุงโต้
มันเป็นภารกิจสุดท้ายของเรา ต้องข้ามมันมาให้ได้นะคือการข้าม
ไม่ได้อ่ะ
อุปสรรคของเรา
ผมทำได้แล้ว
ทำไม่ได้เราก็ต้องอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ยทุกคนเราต้องไป เฮ้ยไปรับ น้องเอวาเจออะไร ไปตอนนี้เรามารับน้องเอวาก่อนนะโอมถือก่อนลูก มาเอวาเร็วหาลุงโต้ง น้องเอวาร้องไห้แล้วตอนนี้น้องเอวาต้องเจออะไรแน่เลย ไปน้องเอวาไป น้องเอวาร้องไห้ไปเจออะไรลูก ไปเดี๋ยวเราไปเล่าตรงนี้ดีกว่าเราไปที่ปลอดภัยก่อนเฮ้ยทีมงานรีบมาครับทีมงานครับตอนนี้ เด็กร้องครับตอนนี้เด็กร้องเราต้องความปลอดภัย ตอนนี้ทีมงานมาครับ น้องเอวาร้องไห้แล้วทีมงานมาแล้วไป โอเค
ทีมงาน ทำเหมือนทำผมอะ
ทีมงานมาแล้วครับทีมเอวาเกาะลุงโต้งเร็วไปเร็ว ไปเดี๋ยวเราไปสรุปน้องเอวาเจออะไรแน่เลยทุกคน ทีมงานกำลังมาแล้วเอวาเร็วไป โอเคครับภารกิจนี้เราสำเร็จเดี๋ยวเราจะไปสรุปว่า ภารกิจนี้เราได้เจออะไรหรือเปล่าหรือว่า เกิดอะไรขึ้นน้องเอวาถึงร้องไห้ถึงขนาดนี้นะครับทุกคน โอเคครับผมเจอกันครับผม เอวาเจออะไรเมื่อกี้ครับผม
มันเจอแบบผู้ชายนั่งห้อยขาอยู่ตรงสนามบาสตรงต้นไม้แล้วทีนี้มันก็มีอันนั้นอ่ะ
หรอแล้ว
แล้วมันก็มีอะไรนะ
มีอะไรลูก
แล้วมันก็มีเด็ก
ไม่ใช่มันร้องไห้
แล้วตอนหนูข้ามไม่ได้ที่หนูร้องไห้อ่ะ
ก็คือข้ามพุ่มไม้ไม่ได้
พ่อเขาอ่ะใส่ยิ้มให้หนูไอเด็กตาโบอ่ะ
อ๋อเหรอ เอวาก็เลยข้ามต้นไม้มากับพวกเราไม่ได้ โอเคโอ้โห นี่เราดีนะทีมงานเข้าไปช่วยทันนะ อ้าว โอมเจออะไรไหมครับ
เจอผู้หญิงนั่งอยู่ใต้
ตรงไหน
ผมยาว
ผมยาว ตรงต้นไม้เหรอต้นไม้นั่นนะ
ไม่ ตรง ที่ใต้บาสอะ
ใต้บาส
ใต้ที่มีบาสอยู่ข้างใน
เหรอโอมเจอใช่ไหม โอเคก็ เราจะไม่บอกนะว่าที่นี่ที่ไหนนะจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเพราะเรา เนาะ
ลุงต้องแต่ว่ามันก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่หนูเห็น
ตรงไหน
ตรงที่มันเป็น
ทำไมเอวาถึงร้องไห้ลูก
มันน่ากลัวไอเด็กคนนั้นอ่ะ
โอ้โหเอวาเขาเจอก็ร้องไห้เลย เอาอมเจอแค่ ใช่ไหมตามนี้ครับผมทุกคน
ผมก็เจอผู้ชายเหมือนกัน
ผู้ชายเป็นไง
ผู้ชายนั่งห้อยหาเหมือนกันใช่ไหม เออเห็นไหม
โอเคเราก็ผ่านอุปสรรคกันมาได้นะ ก็โอเคครับผม คลิปนี้เดี๋ยวก่อนเอวา
อ๋อคนคันขา
นี่เร็ว เอวานี่ก่อนเร็ว มาลาก่อนว่าคลิปหน้าเจอกันใหม่
ไป
เดี๋ยวก่อนดิ
อีกตัวหนึ่งผมเจอเป็นผู้ชายตัวเล็กๆอ่ะ
ฮะเป็นยังไงตัวเล็กเท่าไหร่
ผู้ชาย
ผู้ชายที่เป็นโรคแคะใช่ไหม
ไม่เป็น ทารก
ทารก
เออเหมือนเขาเลย
โอ
เขาก็
ไม่
เค
เป็นแบบนั้น
ผู้หญิงที่แบบ
เราจะไม่บอกสถานีให้กับใครนะเราจะไม่บอกให้ใครฟังนะว่าที่นี่เจออะไร
นั่งผมยาวนั่งอยู่อ่ะอุ้มทารกอยู่อ่ะ อุ้มทารกอยู่อ่ะ
ผมยาวนั่ง
อ๋อเหรอ
ในน้ำ
โอเค อ่ะปิดคลิปเร็ว ก็
ให้ไอโอมัน
โอ้มีคลิปหน่อย
กดไลค์กดแชร์ด้วยครับครับ
โอเคคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปล่าท้าผีกันใหม่
ที่บ้าน
โอเคครับผม
ต้องสรุปคลิปนี้เสร็จแล้วไปได้ยัง
สวัสดีครับก่อนดีสวัสดี
สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโฮอยากจะโดนอยาก
ครั บ เจ โดนเชิญแจ้ง
แทง อยากเดินแทงแล้วไม่โผล่ลงมาเฮ้ยเฮ้ยอยาก
ข้าในงาน
งานบวชแล้วเจ๊ก็มารับกู งง